ก่อนอื่นขอเชิญชวนพี่น้องศิษย์กรท่านใดพอมีหลักทรัพย์ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้ ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ของโรงพยาบาลโดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย
ต่อมานะครับระยะไข่ปลาตาปู ระยะนี้ก็คือเป็นระยะ ส่งเสริมให้มีการแตกตาดอกได้ดียิ่งขึ้น กระตุ้นให้ตาดอกแตกอย่างสม่ำเสมอ ตาดอกพัฒนาถึงระยะตาปูเร็วขึ้น ระยะนี้เนี่ยพี่น้องทุกคนก็จะรู้นะครับอันนี้ระยะตาไข่ปลาตาปูนะครับ ระยะไข่ปลาตาปูเนี่ย ก็คือถ้าจะใช้พ่นเนี่ยพ่นบริเวณใต้ท้องกิ่ง เพื่ออะไรครับเพื่อเปิดตาดอก สวยดีนะผมว่าระยะไข่ปลาตาปูนะครับ พ่นด้วยอะไรครับพ่นด้วยเกอร์มาพลัส เกอร์มาพลัส ถ้าผมจะไม่ผิดตัวนี้มีแมกนีเซียมผสมอยู่นะครับแล้วก็ตัวโนแทคซูเปอร์เค ตัวนี้จะมีโพแทสเซียมที่สูงในบรรดา NPK ที่อยู่ในธาตุหลักตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวโบรอน โฟแมกโบรอนเนี่ย150นะครับ ใช้อัตราเกอร์มาพลัส200 ซีซีโนแทคซูเปอร์เค300 กรัมและก็โฟแมกโบรอน100 ซีซี ทุกอัตราเนี่ยแนะนำผสม200 ลิตรนะครับทุกอัตราแนะนำผสม200 ลิตร แล้วก็ถ้าทางนี้ก็8 24 24 2 กิโลกรัมต่อต้นทุก15 วัน ขึ้นอยู่กับขนาดทรงพุ่มเพื่อการออกดอกที่ดีขึ้นด้วยนะครับ เพราะนั้นตัวระยะนี้สรุปนะครับระยะไข่ปลาตาปลูเนี่ยนะครับ เป็นระยะที่ส่งเสริมการแตกตาดอกให้ดียิ่งขึ้นกระตุ้นตาดอกสม่ำเสมอดอกพัฒนาถึงระยะตาปูเร็วขึ้น เขาจะพ่นเกอร์มาพลัสโนแทคซูเปอร์เค แล้วก็โฟแมกโบรอนเพื่อให้สภาพระยะนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นระยะเหยียดตีนหนู นะครับระยะนี้น่ารักดีเนาะระยะเหยียดตีนหนู ตัวนี้เป็นระยะที่ส่งเสริมการออกดอกระยะเหยียดตีนหนูเนี่ยให้สมบูรณ์มากขึ้น แล้วก็ยืดขั้วดอกให้ยาวขึ้นขั้วดอกแข็งแรงขึ้น อันนี้เขาเรียกระยะเหยียดตีนหนูนะครับ ระยะนี้ก็มีลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะ ก็คงเหมือน เหมือนเท้าของหนูเนาะเวลามันเหยียดออกก็จะเหมือนคล้ายๆกันเลย อันนี้เขาเรียกว่าทุเรียนดอกทุเรียนระยะเหยียดตีนหนู ตัวนี้ระยะนี้พ่นด้วยอะไรบ้างทางบริษัทเขาก็แนะนำนะครับ พ่นนูแท็กซูเปอร์เคที่มีโพแทสเซียมสูง อามานี่ที่เป็นพวกกรดอะมิโนบวกกับลองจิปที่เป็นใช้สารยืดยอดเช่นพวกอะไรครับ จิบเบอริน ครับลองจิปมันก็คือตัวจิบเบอริน นูแท็กซูเปอร์เคก็ใช้300 กรัมนะครับอามานี่200 ซีซีแล้วก็ลองจิป50 ซีซีผสมกันเลย นะครับ3ตัวนี้ฉีดพ่น แล้วก็ทางดินก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ16 16 12 12 17 1-2 กิโลกรัมต่อต้น อันนี้ก็แล้วแต่ขึ้นทรงพุ่มร่วมกับพวก ลีโอเทคหรือฮิวมิเทรต นะครับพวกนี้ก็เป็น humic acid นะครับแล้วก็พวก fulvic acid พวกนี้จะทำให้ประสิทธิภาพการดูดปุ๋ยทุเรียนเนี่ยดีขึ้นก็คือมันทำให้ระบบรากมันมีความสามารถในการดูด ปุ๋ยดูดอาหารที่เราใส่ลงไปเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าทางดินก็ใส่ปุ๋ยสูตร15 15 ก็ได้ 1-2 กิโลกรัมต่อต้นขึ้นอยู่กับขนาดทรงพุ่ม แต่นูแท็กซูเปอร์เคอาร์มานี่ลองจิปเนี่ยทุกอัตราแนะนำผสมน้ำ200 ลิตรนะครับต่อมาปัญหาที่เราต้องระวังในระยะนี้นะครับระยะเหยียดตีนหนูก็คือปัญหาที่พบบ่อย ในระยะไข่ปูตาปลาอย่างระยะเหยียดตีนหนูก็คือป้องกันเชื้อราลงท้องกิ่งนะครับพวกนี้จะทำลายตาดอกทำให้ดอกยุบ ตาดอกฝ่อนะครับเป็นระยะแบบนี้เห็นไหมครับ พี่น้องสกรเคยเห็นไหมครับอาการแบบนี้เขาเรียกว่า โรคแอนแทรคโนส ทำให้ดอกเน่า นะครับทำให้ดอกทุเรียนมันเน่าเป็นโรคแอนแทรคโนสเนื่องจากพวกเชื้อราเข้าทำลาย แต่ถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยการพ่นด้วยสารเคมีจึงเป็นสิ่งจำเป็นก็ใช้ตัวไหนครับ ใช้ตัวเบนตัสบวกกับเดเทนก็คือใช้ คาร์เบนดาซิมบวกกับเมนโคเซปนะครับ100ถึง150 ซีซี บวกหรือจะใช้ตัวตัมเปอร์ปกติก็ได้จัมเปอร์ตัวธรรมดาก็คือสาร ออกซิสโตบินอัตรา100 ซีซีนะครับทุกอัตราแนะนำผสมน้ำ200 ลิตร ปัญหาต่อมานะครับปัญหาเพลี้ยแป้งหรือเพลี้ยหอยในระยะไข่ปลาตาปูจนถึงระยะ มะเขือพวงเล็กตัวนี้เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับระยะนี้ก็พ่นด้วยเลยครับ เทนจูบวก SK ก็คือเทนจูก็เป็นตัวยาก็คือตัวไดโนซีฟูแรนบวกกับ petroleum oil spray นะครับ petroleum oil พวกนี้นะครับ ก็จะทำให้พวกเพลี้ยแป้งเนี่ยตายได้มากขึ้นแต่ถ้าไม่ผสมพวก spray oil เนี่ย petroleum oil พวกนี้ก็จะประสิทธิภาพก็ จะไม่ค่อยดีนะเพราะว่าการผสมพวก petroleum oil หรือ white oil พวกนี้ก็จะทำให้ประสิทธิภาพการทำลายเนี่ยดีมากขึ้น เทนจู550 กรัม SK 200 ซีซีผสมน้ำ200 ลิตรนะครับ
หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะเมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ